บอกเร็วนะเอาวันทู
ที่
ไป
พี่ดูเคยฟังเสียงบทสุรต่อสูตรไหม
ต่อต่อ
เออเดี๋ยวจับไป
อ๋ออันนี้ได้แล้วอ่ะ
หัวเองเจ้า
เอาไปเอาเอาจริงแล้วเอาเอาเอาไม่มาเดี๋ยวจับให้หนึ่งสองสาม
สร้างกูหากินในตลอดปีเลยวะ
อันนี้เสียงอะไร
ช้างช้าง
ไป
เหมือนว่ะ
ฝั่งโน้น
เฮ้ยพี่ปายเขาอาจจะแข่งเอ่อหมดลมหายใจก็ได้ อ๋อแพ้พี่แจ๊คพี่แจ๊ค
แพ้
แพ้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 
กูจะบ่หัวความมันเห็ดมันจะหัวความมันปัญญาอ่อนดีเสียงมันปัญญาอ่อนแบบไง
ให้อีกหนึ่งนาที
ต้องเจอเสียงตดสูตรบักสุรสแมวอะไรนะแมวอะไร
แมวแมวป่า
ขอเสียงความค
อภิวาจนะสี ตอนเช้าตื่นมาตีสี่กูได้ยินเสียงเจ้าวัดสวด
ำงั้นก่อนเราจะแยกย้าย
อีกอีกคนละตัวอีกคนละตัว
อีกคนละ อีกคนละประโยคอ่ะ
โอ้โห
เอาอย่างคนนี้ดูเอาอย่างคนนี้
ยากยากกว่านี้หน่อยยากยากขำๆหน่อย
เอาให้ยากกว่านี้เอายากกว่านี้
มันยากสุดเลยเนี่ย
ปลาโลมาปลาโลมา
ปลาโลมาร้องยังไงวะ
อันนี้
โอ้ยโอ้ยตัว
ช่วยพอดี
เสียงอะไร
มดตด
อันนี้อะไรอ่ะเสียงอะไร
งูเห่า
โอ้โห
งูไม่เห็นมันเห่าเลย
เอาก็ได้
เอามันคนละตัวครับเพื่อน
อ่ะ
เอาไหนลอง
ไหนพี่แกทำสิ
อีแก่
เดี๋ยว
เดี๋ยวให้พี่ออฟโชว์เอาที่ซ้อมเรามาเมื่อกี้นี้
ทำอะไรวะ
เสียงแมว
กลางขาคอแมว
โอเคนะฮะ